กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงทุกท่านเด้อ สบายดียามเช้า เช้าวันอังคารจ้า พ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ตื่นมาน่ะครึ้มเลยนะ ครึ้ม ปกติตะเว็นขึ้นแล้วนะ แต่ว่ามันครึ้ม ก็เลยบ่เห็นแสง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันหมอเตี้ยกับแม่ใหญ่ขุดจุดจี่ โอ้ย ใส่เกิบบูทอีก โอ้ย ป้าด ตัวขี้งัวนายาดอน เขาซ้ำสิงาม มาเด้อ มาเด้อ ขุดจุดจี่ก็อึด คือจังว่างัวก็หลายเนาะ คนสิขุดนะพุ่น แม่ใหญ่หมอเตี้ย แล่น แล่น คือว่างัวหลาย คือบ่มีควาย เด้ขี้ม้าขาวนะ ผู้ใดจะได้ขี้ม้าขาวนะนี่ <laughs> จักสิหาอยู่หากินอีหยังพี่น้องเอ้ย ยามนี้นะ นอกจากหน่อไม้กับจุดจี่ เบิ่ง เด้ปากควายนี่ เดี๋ยว มันน้อยบ่นี่ เรือหม่องเยื้องบ่ หมออยากให้ล่ะ โอ้ ว่าแม่นเลาะหาอีหยังเอาโลดพี่น้องเอ้ย จะมาอึดแท้นี่ เฮ้อ หมอให้แหละ ป้า ตัวลูกเสียงเขียวสีมันทางไม้แน่บ่นะ ทำไมอึดจัง สิได้ใส่แกงหน่อไม้อีกบ่นี่ หากุดจี่ใส่แกงหน่อไม้ หน่อไม้น่ะได้แล้ว หน่อหนึ่ง ฝนก็ตกเทื่อเดียวเนาะ สิทันมากทันมีอีกติ
คือจี้มันบ่มา
มีฮูอยู่บ่
โอ้
มันต้องควายขี้ควายนะปะ
เออ
อยู่ในป่าอีก
ถ้าคนมันจะสิได้ คนบ่ได้ป่า จังได๋เขาเอ้ยติมไปเยื่องนะเมื่อคืน ไอ้ติมเพิ่นไปเยื่องเมื่อคืน
ใส่น้ำ ให้มันขี้ออกนำ
ขี้ออกนำ ขี้มันบ่ออก
ใส่เพียนะ
พ่อพาเมือนะ
เออ ต้นอันนี้ยาดอนเอามาเฮ็ดฮั้วโป่งเลย
ต้นมะกอกนะ
<laughs> เด้พี่น้องเนี่ย
โอ้ย เก่าจะหาสะใช่เนาะ
ก็ฮู้ก็ป่องแป้งอยู่แล้ว
ฮูกองป่อง ใช่แล้วฮูกองป่อง มันต้องมีแม่ อันนี้เขาว่าบ่มี สิได้ใส่แกงหน่อไม้อยู่บ่ ขึ้นไปทางพุ้นพอดี เขาเห็นป้าน้อย ป้าน้อยก็หาเยื่อง เขาก็โง่ลงมาแล้ว บ่มีอิหยัง
เออ โอ้ย ท่งละควาย มีฮูอยู่บ่ เออ มีอยู่เนาะ
ขี้ควายได้นี่นะ บ่แม่นขี้งัวได้นี่ ขี้ควาย
มันจะมาฮูหลายเนาะ
เออ ฮูหลาย
อีจังว่าทางหลังนี่เบิ่ง
มันพุกบ่
คันมันแก่ก็แซ่บแล้วว่ายามมันดำนาน่ะมันแซ่บเขาว่า เนาะ
ยามดำนาน่ะข่อยก็มักได้มันแก่ มันใส่
แข็งคักขนาด
แข็ง ยังอ่อนอยู่นี่ ลางเทื่อน่ะข่อยไปเยื้องเที่ยวข้างเถียงจุข่อยนะ งัวอยู่นาพุ่นน่ะ ข่อยว่า
มันยามนั้นเนาะ ควายน่ะจะสิปีน
บ่นะบ่ เขาบ่ได้กินได้ กุดจี่ยามนั้นน่ะ
เห็นแต่อะไรจะว่ามัก มันแข็งคัก
ก็แซ่บ มันก็บ่กินคือกัน แข็ง
เหม็นขี้มันบ่
กินแล้วมันคาแข้ว
ก็หน่อไม้น่ะเขียวอยู่เนาะ
เขียว
หักเหงาน่ะ
เหงามันบ่ทัน
เหงามันแห้งโพด ขี้วัวละที่ละ
ขี้หมูแม่นบ่ เอาขี้หมูแล้วบ่ได้หาย แต่ว่าหายบ่
คันแม่นอยู่ในป่านี่มันสิมากอยู่ฮะวะ
แม่น มันอยู่ในป่ามันมาก
มื้อละยาเราขุดสองควายได้บักหลาย
อันนี้
จักเราขุดอยู่ไส
ในป่านะ
หมอไม้เนี่ยบ่ไปนะ
ไม้ก็ไปบ่ สิได้ไปฮอดไส คันไม้ไปนำน่ะ ไม้ไปเอาหั่นแหล้วนะเนาะ ลงอยู่นำพ่อก็จัก พ่อก็ลงก่อนล่ะ
ได้ควายหนึ่ง
คนมากมันขี้คร้านเก็บมันน่ะ
ตัวใหญ่ก็แซ่บอยู่แล้วเนาะ จุจี้หมุมได้เขาเอิ้นนะ
ฮะ
ตัวใหญ่นะ
จุจี้หมุม อีหยังกับบ้านเฮาฮ้อง จุจี้อีหยัง
ถ้าอะไรจะเอิ้นจุจี้อีหยังก็จุจี้บักหวาย
บ่แม่น เขาหญ้าแต่ว่ามันจุจี้อีหยังก็
ขนมปม
เออ ทางบ้าน
เจ้าก็ได้ยินบ่
บ้านเจ้าข่อยฮ้องนั่นจุจี้อีเกาะ อันบ้านเจ้าข่อยอันนี้นั่น
ยาอันเขาว่าจะเอิ้นจุจี้ขนมปมว่าซั่น เอิ้นบ่คือกันพี่น้องเอ้ย บ้านหนึ่งเอิ้นแนวหนึ่ง บ้านหนึ่งเอิ้นแนวหนึ่ง โอ้ย
นี่จุจี้อีเกาะเขาว่านี่ บ้านข่อยฮ้อง
คักอยู่แล้วคันขุดเอาตามฮูมันเนาะ ขี้ควายจังได้หลาย คันบ่ขี้ควายก็บ่ได้หลายอีก ได้ควายนะ แถววังในอะดอนนั่นก็สิมีบ่จัก แถวไฮ่ใหญ่เรานี่
ฮะ
แถวไฮ่ใหญ่อะดอนนี่แหละ กอหน่อไม้น่ะเขียวพี่น้องเอ้ย มันหัก มันแห้งทางเหง้ามันน่ะ ฝนมันตก ตกเทื่อเดียวแล้วก็จ่อย
เมื่อวานนี่บ่ได้แฮงสิ มืดทั้งวันโมงนะ
ตกอยู่ในทางนั้นน่ะ
แฮงบ่
ทางนั้นที่บ่มีฝนเนาะ
ต้องสะเม็ดหนึ่ง
แข้งเปียกผู้บ่จัก
เออ แฮงแต่ของเรา
ข่อยน่ะมาไออีกแล้วเมื่อคืนนี่ โอ้ย
เอ้า ข่อยมันเป็นหยังเมื่อคืนนี่ นอนยามกลางเว็นก็คืออยากนอน ยามกลางคืนก็ยังนอนเป็นนอนบ่หลับ เขาก็บ่เห็นได้อันนั้น
กลางเว็นนอน กลางคืนมันนอนบ่หลับติ
บ่ แต่เก่านั่นนอนหลับอยู่ กลางคืนจักมันเป็นอิหยัง เป็นม้อย เป็นม้อยไปโลด
กลับมาไออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหาหมอวางหากินยาคือไข้แน่
ลำบ่ จังซี่ก็ล้างไปอยู่ในมัน
คือได้จังซี่
คือมีมอนออกมาแต่วัดแต่เฮิงแหละ
ตัวนั้นคือสิแม่นบ่
ใส่ลายมันบ่แซ่บนะ กุดจี่นี่
เอาใส่หลายกระจางอีกได
เออ พ่อใหญ่มอนเพิ่นว่าเพิ่นให้ข่อย ข่อยบ่อยากเอาหลานไปนำ โอ้ย สิไปยังไกลแท้ๆ นี่กุดจี่ เทื่อนั้นมื้อนี้ว่าซั่น โอ้ย ไปเบิ่งแม่เฒ่าว่ะ บ่ได้มี
<laughs> แน่อุ้มกันเลาะอยู่นะ
ไปแล้วมันข่อยขี้คร้านลำไรน้ำมัน พ่อใหญ่ก็เพิ่นไปมา
เพื่อมันสิย่าง
โอ้ย มันสิย่างสิไว มันเพื่อมันสิไป
ใส่แกงหน่อไม้กำนี่นะ ใส่หลายบัดจาง
มันจะกินไหมคะ บ่แซ่บอยู่นะ ว่าจะมันเป็นอย่างว่าเราจะแกงกิน โอ้ย
แกงจุจีนี่
เออ เป็นอย่างว่านะ มันแซ่บนะ
แกงใส่หยัง
สิแกงใส่ผักติ้วว่าซั่น โอ้ย คืออยากแล้ววะ ใช่
ได้หลายเติบแล้วพอใส่เลย
มันสิหลายโพด
เนาะ <laughs> ตะกี้นะ โอ้ย ป่น
บ่อยากเลยเดี๋ยวนี้
ป่นใส่น้ำอีกได้
โอ้ย อึดแท้ๆ บ่ตะกี้เด้อบ่
ป่นใส่น้ำ กินกับผักกระโดน คือจังหวะแซ่บ
บ่อยากซ้ำ ป่นก็หาบ่อยากซ้ำ ซุมื้อนี้ก็ว่าคือป่นก็ได้ มันใส่เลยคือว่า เฮ้ย บ่ เออ
ตัวใหญ่แบบนี้คัก ไปเมือพี่น้องบัดนี้ พอแกงเลย
แกงแล้วบ่